คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะ
โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฮุราบันนิแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงี้ยๆทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel นะครับผมแล้วก็ช่างแม็กพลังองุ่นนะครับผมวันนี้เรามาหาของกิน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโป่งนะครับผมเช้านี้ที่บ้านโป่งก็คือไม่ได้เช้าหรอกจะโมงแล้วเพื่อน สี่โมงหรือบ่ายสอง
อืม บ่ายสองสามแปด
เพราะว่าเอ้ยดินเดียสมตำ
อืม
เพราะว่าเรานอนนอนจากโมงวะ
มันจะตีห้ากว่าๆนอน
เออหกโมง
แค่นี้เออไม่รู้หรอกผมรับตีห้ากว่าแล้ว
เออหกโมง เออมึงรับหกเอ้ยตีห้าแต่กูรับหกโมงเพราะว่าเราประกอบเครื่องแดงจีนะครับผมแล้วก็ช่วยไปต้นทำนั่นทำนี่ไม่ได้ช่วยทำอะไรดอกทำรถเจ้าของอะไรทุกคนเออนะครับเพราะว่าผมเอาช่างแม็กมาประกอบเองไงจ้างมาพิเศษเท่าไหร่วะค่าตัวเท่าไหร่วะ
เอ็กแม็กหนึ่งคันครับ
เล็กแม็กหนึ่งคันเอาอีกคันดีวะ
เอาอีกแม่พี่ปิดงวดให้เลยไง
อ๋อ โอเคจัดไปนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาแดงจีไปหน้าไม่อาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเคไปเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกรอบนึง โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราลงมาอยู่ตลาดนะครับผมว่าเห็นไอ้ไก่ย่างห้าดาวก็เลยเดี๋ยวนี่ ไม่ใช่ไก่ย่างนี่ไก่ทอด <laughs> ก็เดี๋ยวซื้อไก่ทอดห้าดาวไปกินครับไอ้ส้มตำ นี่ครับ ซื้อเป็นตัวเลยปะ
เออร้อยสิบเก้าบาท
เอาตัวหนึ่งก็ได้พี่ เอาตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้นะพี่ พี่ข้าวเหนียวร้อยหนึ่งครับ
เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่นะคะ
ร้อยหนึ่ง อิ่มปะคิดว่า
อืม
อิ่มปะ
เยี่ยมผมว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้าน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราได้ไปซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ครับเมนูเหมือนเดิมเรานะครับส่วนมากไม่ค่อยได้ถ่ายนะยังไงคือถ่ายดูเห็นอยากดูกันไงก็มีส้มตำ ไก่ย่างไก่ย่างไม่รู้ไหมไก่ย่างอะไร
อย่างไร
ไก่ย่างห้าดาวเอ้ยห้าดาวห้าดาวใช่ไหมปะ
แม่
อืม นี่ครับ
ถ้าไปหาถ้าไปหาดาวล่ะ
เฮ้ยน้ำพริกบิวบองยังอยู่ไหนวะอันเมื่อวานอะ เฮ้ยไปเอามาดิไปดิเอามาดิเออนี่มันต้องขาดขาดบิวบองไม่ได้เลย นี่ครับ
น้ำส้มคือบ้านเขาเลยว่ะ
คือวะ
อืมคืออยู่
ไม่พี่ตำเองไงคือพี่บอกว่าเขาตำเองแกะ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 บิวบองดิ
คือบ้านเขาเลย
มาเด้อกินข้าว <laughs> มันโซฟาวะ อืม
เอ้ย
ไอโก้ไอโก้ ใจเย็น อือหือคำ
มึงสัวพา
รู้แต่ว่าอันนี้ดูเนื้อแบบแซ่บ
อืมจับด้วยไปดีกว่าให้กูกินน้ำ
อื ม เราลองส้มตำดิมันเหมือนบ้านเองไหม เหมือนไหม
ว่าคือกันเดียวว่ากินแบบลงคอเรา
อ๋ออืม
แม่น
ส้มตำครับ อ่ะ ได้มาสี่คนครับก็มีช่างแม็กชิงกระเบลนะครับผมก็เครื่องร้อยยี่สิบห้าเนี่ย แล้วก็เมื่อคืนช่างแม็กนี้รับก่อน วันนี้ท่านคิดว่าจะได้ติดเครื่องไหม ได้ติดถ้าพี่ต้นทำไอ้ฟ้าให้
ได้แล้ว
<laughs> ได้ติดครับถ้าพี่ต้นทำฟ้าให้ช่างแม็กเทศนะ หามาไป
อืมเอง
ถ้ามึงเทศกูเอาร้อยหกสิบจีพอเอา แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหลายๆคนบอกว่าพี่บ้านพี่น้ำท่วมไหม คือผมอยู่เสิงสางครับและท่วมเสิงสางโคราชกับเมืองบาดาลอ่ะ
แม่น
มันไม่ห่วงครับเสิงสาง
ให้ให้ไปปักตะไคร้เด้
เพราะว่า แต่ว่าถ้าถ้าเขื่อนร้อนล้างแตกอู้เขื่อนร้อนล้างไม่แตกเขื่อนร้อนล้างไม่มีน้ำ
งอนน้ำแต่คือก็
ขอกินเนี่ยบักงานี่ว่าให้กูกินเลยบักเบลนี่บักเบลให้กูกินน้ำแน่
ลงไปอีกแล้ว
โอ้ยบักงานี่บักโก้ มึงปั่นข้าวเหนียวยัดใส่ปากกูดูโอ้
เออเร็วเร็ว
คืออยู่เดี๋ยวกูแหลบลิ้นแป๊บๆเลยวะ
มาขาวตัวขาตัว
โอ้ โอ้ยกูบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วโอ้คัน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 บ่ได้อาบน้ำคือบักโก้เลยวันนี้แม่งเอ้ยคันชิบหายเลย
แม่ง
เป็นไงครับบรรยากาศกินข้าว
ฮะ
เอาปกติถ้าไปกินข้าวเขาจะเปิดเพลงใช่ไหม
อ่า
เราเราชอบแบบกินข้าวเราเบิ้ลรถเลย
ได้
รถเราแบบนี้ไหม
แบบนี้แหละแบบนี้เลย
แต่รถรถกูน่าจะดังกว่านี้
ใช่
โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผมก็นี่นี่อันนี้ลือลือเช็คใหม่นะครับผมคือ ไอ้ที่แรกอะไรนะประกอบอะไรนะ ดาว อะไรนิดหน่อยพิพาทนิดหน่อยนะครับผมอันนี้มันลือเช็คใหม่อันนี้เดี๋ยวมาให้ดูฝาผมนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ทำนะอันนี้เป็นฝาสี่วาล์วนะครับผมเห็นไหมแรงจ๋าคือต้องแรงอ่ะนี่เป็นไง นี่ครับฝาสี่วาล์วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่อันนี้ฝาพี่ต้นนะครับผมก็ใครสนใจก็สั่งได้ที่พี่ต้นเลยนะครับผมก็เฟซพี่ต้นโรงกลึงนะครับผมพิมพ์เลยนี่ ช่างส่วนตัวจ้างมาจากบ้านขึ้นเครื่องบินมาจากอะไรนะแอฟริกา ใช่ไหม
นิวยอร์ก
ฮะ นิวยอร์ก
นิวยอร์ก นี่ออกกันเลยพม่า
แต่ว่าคือเครื่องบินนี่เครื่องบินเอียงเนี่ย
ทำไม
น้ำหนักหลายไงช่วงนี้กินเยอะ
ขึ้นขึ้นยังไหน
ทำไมวะ
มันส่วนโตพอ
เครื่องบินส่วนตัวเลยเยโจ
เย้
นี่ครับอันนี้ก็ช่างแม่ประกอบไปท่อนล่างนะครับผมก็เดี๋ยวชุดหัวพี่ต้นเป็นคนเซ็ตนะครับผม คือเอามาประกอบเพื่อที่จะแบบว่าให้มันเซ็ตเร็วๆนะครับเพราะว่างานแกเยอะมากนะครับผมนี่ดูฝาสี่วาล์วนี่ ก็เหมือนเดิมไม่แรงแต่ทำไม่ทันนะครับ นี่แล้วเราเอาอีกคันนึงมาไล่ด้วยเอาบังลมมาไล่ด้วยคือบังลมแม่ง แรงจ๋าเลยว่ะแต่ว่าต้องเปลี่ยนกล่องว่ะอยากใส่กล่อง เอ พี ไอ อยู่เดี๋ยวรอคิดก่อนนะครับผมนี่มาดูไอ้นี่คันที่ว่าเบิ้ลไว้เมื่อวานนี่อันนี้เขาลื้อเช็คเฉยๆนะครับผมลื้อเช็คนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ได้ลื้อกันทุกคันนี่เพราะว่านี่เลยคนนี้เลยเวฟพ่อลูกอ่อนเวฟลูกสองเออเวฟลูกสองนะครับทำไมถึงได้ลื้อครับทำไมมาสอบถามนะครับทำทำไมถึงได้ลื้อมาทุกคันครับ
เฮ้ยไอเว็บใครเชื่อมลำโพงวะ
สูตร TikTok ครับ
สูตร TikTok ใช่ไหมครับคืออย่าไปดูเยอะนะทุกคน TikTok อะดูเราแบบนี่ตัวอย่างคือทุกครั้งนี่เพราะว่าเว็บ TikTok เฮ้ยต้องเปลี่ยนฉายาแล้วเป็นเว็บ TikTok เออเป็นเว็บ TikTok นะครับผมคือไอ้มันสูตร TikTok ไอ้มันเอาอะไรนะดาวสลับกัน
เอานี้ออก
ไง นี่นี่เอาดาวออกอย่าไปหาทำนะแล้วมันซับเกียร์สี่ไม่ได้ใช่ไหมเออมันซับเกียร์สี่ไม่ได้นะครับสูตร TikTok เว็บ TikTok นะอย่าไปหาทำนะครับผมก็ทำปกติแหละใช่ไหม ทำปกติตามสูตรปกติเลยอย่าไปหาทำ เออนั่นแหละนะครับอันนี้ก็นี่อันนี้ฝา สี่วาล์วนะครับอันนี้ลื้อเขาลื้อเช็คไม่ไม่มีชนไม่มีอะไรนะเห็นไหมนี่ปิดไว้เพราะว่าสูตรทางไทยสูตรทางท่านนะครับสูตรไทยสูตรมันนะเออ นี่แค่นี้ก็หกหกชักห้าสี่วาล์วท่านนี้ก็สี่วาล์วอยากได้ดีทรงนี้มากเลยว่ะวัยรุ่น ทุกคนว่าพี่ครับคือไหม อยากได้ปะ ปั๊มปั๊มปั๊มว่าพี่ครับคือไหมวะ
คือ
อันนี้ทำจากแบบว่าลูกใหญ่ๆจากแบบว่าเจ็ดแปดอะไรเงี้ยหรือว่าแปดซิกโอเพนจากพันเมตรแบบว่าไปยกเน่น แต่ว่าทรงแม่งมันได้เด้ดีมอ่ะ เนาะ หรือว่าเองจะไปเอาดีมเองวะ
ดิมไหน
ดีดีมไอ้ซูเปอร์คาร์เองอ่ะไอ้คันแดงเองอ่ะ แม่งได้วะผมอยากได้มาเลยทุกคนทรงนี้เอาเอาจะเป็นสีแดงนะ ปั๊มปั๊มปั๊มก็เดี๋ยวนี่น่าจะได้อ่าได้ยินเสียงอ่าแดงจีนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมแต่น่าจะได้ยินแหละเปิดฝาเพิ่มนะครับเพราะว่าฝาฝาเปิดมาเล็กเกินช่างแม็กเปิดมานิดเดียวแต่ตอนนี้มีกล่องเลยวะ ไม่ได้มีกล่องเลยนะใส่กล่องกัน ไม่ใส่กล่องอันไหนวะ อันนี้ เค ศูนย์สาม ผมว่าจะใส่กล่อง เอ พี ไอ อยู่ทุกคนคิดอยู่นะครับผมแต่ว่าใส่กล่อง เอ พี ไอ พี่เปาไปแม่งแรงจ๋าเลยโคตรแรงเลย แบบรถวิ่งได้เลยอ่ะเออแล้วตอนนี้ท่อยังอั้นอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวทำท่อใหม่อีกอะไรใหม่อีกนะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงก่อน โอ้อะไรดอกเว้ย เนี่ยเสียงแม่งมาเต็มเลย อันนี้คือเรามาแก้มาแก้รู port ใหม่นะครับเพราะว่า port ไอ้ที่ไอ้แม็กเปิด ไอ้แม็กกลับมาเปิดเองแหละเปิดเมื่อคืนถ้าใครใครดูเฟซผมก็จะเห็นอยู่ผมลง story ไว้อยู่นะพอตอนแม็กมันเปิดมันอะไรอ่ะ อันนี้เหลือแค่กล่องเนาะเครื่องไปส่งบูนแล้ว
ใช่
เออมาเปลี่ยนเรือนใหม่ด้วย ได้กันได้ไหม
อืม
เราก็ดูดิมาดู นี่อันนี้เปลี่ยนเรือนใหม่เลยนะ ใช่ไหม เรือนเรือนเดิมกับปล่อยเบลเอาแต่เสียงแม่งเต็มอ่ะดู ไปดูไปไปฟังนู้นไปฟังนู้นเออ รอลื่นเปล่า รอลื่นเปล่า เฮ้ยแม่งรอลื่นได้ไงวะ โย่รอกันเลยคันนี้เป็นห้าหกครับห้าหก เดี๋ยวให้เราดู จี พี เอส เดี๋ยวผมทำกล่องทำอะไรเสร็จก่อนค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคนคันนี้นะเออ มามาดู คันนี้เหรอรถเรา
เฮ้ยได้เรื่อง
เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะโอเคทุกคนก็ที่นี่ประมาณนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวรอชมแดงจีกันอาจจะ
หาที่เหรอ
ทำเสร็จเราก็อาจจะเอาไปขึ้นในโนในโน่กันเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมใครที่อยากดู จี พี เอส สวยๆแล้วได้ชมแน่นอนเจอกันบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุกูไป